ตอนนี้ผมจะลองใช้งานทั้งสองดอกดูนะครับ ดอกแรก อันนี้ดอกที่สอง
สวัสดีครับพง D.I.Y ครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยนกุญแจ เชฟโรเลต ครูซ ใช้งานมา 10 ปี เบ้ากุญแจบุ๋มลงไปทั้ง 2 อันเลย มาดูกันเลยครับ ผมก็ได้สั่งกุญแจมาจาก Shopee นะครับ 2 อันเพื่อที่จะมาเปลี่ยน ก็มาเปลี่ยนทีละตัวกันเลย ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย เคสกุญแจ แล้วก็โลโก้ นะครับแล้วก็จะมีน็อตสำหรับไข ประกบเคสกุญแจ จะเริ่มจากการถอด ตัวเก่าก่อน ก็คือสามารถจะใช้มือเนี่ย งัดนะครับบริเวณขอบตรงนี้มันจะมี ขอบที่สามารถจะดึงออกมาได้เลย เนี่ยแค่งัดออกมาแค่นี้เอง สำหรับเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนฐานก็สามารถจะใช้วิธีนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ ฐานก็จะเป็นเบอร์ CR 2032 ไปหาซื้อตามเซเว่นมาเปลี่ยนได้ ผมจะใช้กุญแจอีกอันนึงนะครับสอดเข้าไประหว่างช่องว่างตรงนี้ มันจะมีช่องว่างอยู่นะ แล้วก็งัดขึ้นเลยครับ ออกละแค่นี้เองง่ายๆฮะ งัดขึ้นแล้วก็ดันบริเวณไอ้ที่เป็นโลหะเนี่ย ดันออก นะออกมาแล้วครับ แล้วก็มาเริ่มถอด ตัวใหม่กันนะครับที่สั่งมา วิธีถอดก็เหมือนกันครับถอดฝาครอบถ่านออกก่อน สำหรับ ตัว แบบใหม่เนี่ย หรือว่าไอตัว Copy เนี่ยนะครับ เราก็ดัน ไอตัวบริเวณนี้ได้เลยนะครับดันออกไปใช้นิ้วโป้งดันออก แล้วก็ค่อยๆ แงะมันออกมา ก็จะมีสปริง แล้วก็ปุ่มกด ที่ต้องถอดก็จะเป็นตัวดอกกุญแจนะครับเราจะถอด ดอกกุญแจตัวเดิมเนี่ยมาใส่แทนตัวนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่อันนี้เป็นตัวเก่านะจะถอดสลับกัน จะเห็นว่าเดือยมันจะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ใช้ครีมเนี่ย ดึงออกมา ได้เลย ตัวเก่าก็ทำวิธีเดียวกันครับ ตอกออก นะครับมีเดือยโผล่เล็กๆเนี่ยก็ดึงออกเช่นกัน
ก็ดึงออกมาแล้วนะครับ
นี่ผมก็จะนำมาใส่ ตัวใหม่นะครับประกอบเข้าไป ก็ใส่เดือยเข้าไปครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสลัก เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาประกอบ เข้ากับเคสใหม่ ก็เริ่มจากการเอา ปุ่มกดเนี่ย ใส่เข้าไปในร่องตัวนี้ อันนี้เป็นแผงวงจรนะครับก็วางตามรูป ของมันได้เลยนะมันจะมี รูปแบบนี้นะครับ ตรงกันเอาโค้งๆเข้ากับบริเวณโค้งตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างมันจะมีเดือย เห็นไหมฮะ มันจะมีเดือยเล็กๆอยู่ ตรงนี้ก็วางประกบให้มันพอดีกัน เสร็จแล้วก็นำ ไอ้เจ้าดอกกุญแจเนี่ย วางลงไปให้ตรงรูนี้ เสร็จแล้วนะครับ สปริงครับ เราใส่ให้ไอตัวเจ้าเดือยสปริงเนี่ย เดือยแหลมๆตรงนี้ ให้มันเข้ากับร่องของมันพอดี นี่นะครับ เราก็วางไว้แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆ หยิบทั้งสองตัวเนี่ย มาประกบใส่กัน เสร็จแล้วก็ ประกบเรียบร้อยแล้วก็บีบ ได้เลยนะครับกระดังแก๊ก บีบทั้งสองฝั่ง เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายก็คือใส่ถ่านแล้วก็ไขน็อตให้เรียบร้อยประกบฝาก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ถ่านกลับเข้าไปเหมือนเดิม ปิดลงไป เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไขน็อตครับ สุดท้ายเลย ก็ติดโลโก้ไปครับสำหรับใครที่อยากจะได้โลโก้เก่าก็แกะมาแล้วก็ติดได้นะของผม ใช้ ตัวใหม่ของมันนี่แหละ นี่ครับเป็นโลโก้เชฟโรเลตเล็กๆ เราก็แปะทับไปตรงที่ รูน็อตได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ1ตัว
วิธีงัดฝามันออก
ฝาเข้า
ตอนนี้รีโมทอันใหม่ผมก็เสร็จแล้วทั้งสองตัวนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพง DIY ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทกันดูเลย ลองสตาร์ทดูครับ เกียร์อยู่ที่ตัว P โอเคนะครับ สตาร์ทได้ปกติดอกแรก ผมปิดเปลี่ยนเป็นดอกที่2ก็ใช้งานได้ปกติครับ ทั้งสองดอกนะครับ ปิดแล้ว